เกือบเลี้ยวเข้าครัวลุงด้อแล้วเมื่อกี้จำไว้นะครับการจะมาครัวลุงรงค์ถ้าเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วเจอครัวลุงด้อแสดงว่าท่านใกล้ถึงครัวลุงรงค์แล้วยกเว้นท่านจะมาอีกเส้นหนึ่งท่านจะไม่เห็นครัวลุงด้อ
เส้นไหน
เส้นใหญ่มั้งไอ้เหี้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไปลุงรง
เอ้าเราไม่บอกเลขกิโล
เนี่ยแปด
แปดกิโลเมื่อกี้กูก็แปดนะที่กูเห็นนะ เหี้ย
หรือว่า
ระยะอนันต์ปะเนี่ยเราจะมาดูว่าคนเนี้ยเขากินครัวลุงรงค์หรือเปล่าสักพักเลี้ยงเข้าสอพิมลเมื่อกี้
สองบ้าน
ใช่เหรอ
อ่าแล้วลุงลงบอกให้ตรงไปอ่ะ
ไปไปไปข้ามคลองไปก่อน
นี่เหรอ
นี่ซ้าย
เออเลี้ยวซ้าย
นี่เขาดูนั่นแน่ไอ้เหี้ยล้างตูดปะเนี่ยไอ้สัตว์ล้างตูดปะเนี่ย
นี่ นี่
Two thousand years later.
เอาโถเพิ่งขำ
มาช้าอย่างว่าต่อ
สักพักถอยไปชนพี่เอาเสียงสุดท้ายของเขาด้วยแค่นี้
ไปเว้ย
อยู่ไหนกันครับเนี่ย
ครัวลุงดอครัวลุงดอมากินอะไรกันไกลๆนะหมูหันเนี่ยเดี๋ยวกูหันให้ดูก็ได้
ลาดลี
เนี่ยหันแบบมึงที่หันเลย เนี่ยร้านมีแค่เนี้ย
ที่พี่ เออลุงอยู่อะ
เนี่ยแค่เนี้ย ตามมาตามมาตามมา
เชิญจ้าเชิญจ้า
เชิญจ้าเดี๋ยว
วุ้นมะพร้าวแล้วเย็นลื่นคอต้องใช้ฟันเคี้ยวกินแบบงูเหลือมก็นี่ถึงก่อนครัวลุงรงประมาณ
ใช่ไหม
สี่ห้า กิโลเมตร
ใช่ผมผมผ่านมาเมื่อกี้
ครับรสชาติของอาหารจะอร่อยกว่าครัวลุงรงหน่อยหนึ่ง
ใช่ไหมไปเฮ้ยไปครัวลุงล่อเอามาเอาร้านมารวมกันไงเป็นครัวัลุงล่อ
ครับ คร บ ครัวลุงอะไรนะ
ครัวลุงล่อ
ตลก
ติดตลกติดตลก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จ้าเชิญตามสบาย
ครับ ครับ
เราสั่งหมูไซส์ไหนนะเติ้ล
พันสามอะโทรจองตั้งแต่แปดโมงเพราะว่าเขาไม่ให้เรามาสั่งแบบ walk in เปิดรับคิวแปดโมงสองตัวข้างหน้าก็เป็นไซส์พันห้าแล้วก็สองพันนะครับผมจองไว้ชื่อสุ่มดุยอะสุ่มดุยตุ๋ยไม่เลือกไงเหี้ย
อืม
เอาเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์แปดสี่
แม่ขอเบอร์กันแล้ว
ว้ายตายแล้ว
เอาละโว้ยเอาละโว้ย
โอ้มาครัวลุงด้อทั้งทีลุง
ลงลง
อ๋อลุงลงโทษ
ขอบคุณครับที่แก้ให้
สามชั้นทอดน้ำปลา
ดูทีปลาเนื้ออ่อน
ปลาต้มเสือก
ปลาต้มเสือกที่อะไรเผือก
อ่ะ หืมไงดูเนื้อ
ฟังเสียงด้วย ตอนเนี้ย มาที่นี่ไม่กินไม่ได้นะเมนูนี้ต้องสั่งเลยหมูหันเหรอผักกาดหอมจางเลยเฮียแม่งมัวแต่เคี้ยวกันไม่มีใครช่วยกูเลยแต่ว่าไงอ่ะก็มาลองกันเองแล้วกันนะไม่บอกหรอกว่าอร่อยหรือเปล่าหยอกหยอกหยอกกรอบ
เพราะว่า เออ
หมูนะ
ผักกาดเคี้ยวไปดังกรอบกรอบกรอบเลย เป็นไง ต้องตบด้วยนี้เป็นเครื่องเคียง
ติดฟันไหม มากูขอ double สองเลยอืม
แป๊บนึง
อืม
พี่ทำ reaction ประจำตัวพี่ด้วย
กรอบจริงครับซีฟู้ดเด็ดจัด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เลยปากไปแล้ว เยี่ยมเป็นไงครับ เนื้อหลุดง่ายมากเลย เนื้อปลา เนื้อกูเนี่ย
บับ อือหือเป็นไง
เฮ้ยนิ่มจริง
ปลาใช่ไหมเนี่ย
ข้าวหุงดีมากเลยใส่น้ำยังไงอ่ะ
Six and a half hours later.
ร้านกาแฟครับผมอยู่ข้างหน้าร้านครัวลุงรงค์ไม่เรียกว่าหน้าร้านแม่งติดกันเลยเราก็กินครัวลุงรงค์เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็มากินกาแฟกันต่อแล้วก็กลับมาตั้งแต่เช้ารถติดแทบตายมาร้านดีมาแดกแล้วก็กลับเลย
เอาแล้วนั่งขับกันเองอีกใช่ไหม
อะไรไปไปนั่งไปนั่งเหลือตังกองกลางอยู่สิบห้าบาทตอนนี้มีสี่คนใช่ไหมกูเอาหนึ่งบาทเลยไอ้แดกให้ได้ห้าบาทนี่กูคุ้มสุดหนึ่งบาทแฟร์โคตรแฟร์เลยแฟร์ที่สุดแล้วคุ้มมากเลย
คุ้มราคา
คุ้มไหมเนี่ยอยู่กับพวกมึงเนี่ย เฮ้ยทำได้ไงวะเลือกเอาหัวก้อยก้อยใช่ไหมหัวหัวหัวใช่ไหมอะไรหัวก้อยหัวหัวอะไร
เดี๋ยวนะ
เอ้ย ทำมือให้หน่อยดิชีส
ชีส
ทำมืออย่างนี้ดิ
ดูดิ ทำอะไรวะ อารมณ์เหมือนมึงเจอเพื่อนอะเริ่มมาเวลาถ่ายมือต้องทำอย่างนี้ใช่คนชูมือคนชูมือเวลาตั้งเก็บเก็บโทรศัพท์ เก็บโทรศัพท์มันไม่ได้เลยอะ
อันนี้เพจอะไรเนี่ย
Gumdao
Gumdao
Gumdao ความหมายก็คือเรื่อง gumdao อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าวันแรกที่ผมถ่ายคลิปเรื่องดาวผมไหลเลยตั้งชื่อเลย
คือว่า gumdao
ใช่อยู่ใน YouTube หมูหันเยี่ยมมาก
ฝากลงนะ
ขอบคุณมากครับ
ผมกินครั้งแรกไปผมติดเลยนะ
ติดใจ
ติดฟันยังไม่ออกเลย
มีไหมมีไหมมีไหม
เอาลุงเล่นมาบ้าง
มีไหมมีไหม
กูกูก็พอจะรับมุกได้ กูก็พอจะเล่นตลกเป็นละอะไรงี้ดีกว่าขอบคุณเพจ gumdao มากครับที่มาเยี่ยมเยือนในครัวลุงรงค์ของเราแล้วก็สนใจเพจก็เข้าไปตามเพจนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าแต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดของครัวลุงรงค์ก็เข้ามาที่เพจลุงรง
ครัวลุงด้อ
ครัวลุงรงค์
อ๋อโทษ
ครัวลุงรงค์โพธารามบายจตุรงค์ฟาร์ม
มาตั้งแต่เช้าเลยนะผม
อ่า เพื่อว่าอยากมันจะไปกินหมูหัน
แวะครัวลุงด้อก่อน
ไปเข้าที่ครัวลุงด้อลุงด้อเขาจะไล่ให้มาครัวลุงรงค์แต่ถ้ามาที่ครัวลุงรงค์ลุงรงค์จะไล่ให้ไปครัวลุงด้อ
อ่า อ๋อ เพราะว่าร้านลุงด้ออร่อย
ครับ
อ๋อไม่มีอะไรเลย
เอาไม่มีเหรอ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
บางทีเร็วๆกูก็คิดไม่ออก ไม่ใช่ว่ากูจะจำได้ตลอดไปมุกอะ
ขอบคุณมากครับครับ
โอเคจ้า
เอ้ยขอบคุณครับ